ฝรั่งสอบประเทศไทย
โอ
เรียก้มาผมรายการนั่นกิจทีสกิท
ย
TV เหมือนเดิมนะครับก็ อันนี้ผมจะมาเล่น LINE Rangers นะครับ ซึ่งมันแหลกมากนะครับ โอ้โหโคตรพ่อโคตรแม่แหลกเลย อ่าขนนกก็เพิ่มช้า จี เอ็ม ก็ทำให้ขนนกเพิ่มเยอะขึ้น
อ้าว แม่มาโทรมาหาเลย
อันโฮเซ อันโฮเซ โอ้โห นี่มันมาบอลหรือว่าลูกเหล็กวะเนี่ย ตีเราเดี๋ยวฐานระเบิดเลย ไปที่จอ ไปไหนอ่ะ ไม่ใช่อะไรก็ได้ เชอะเชอะเชอะ อ่ะผมได้เล่าหกสิบแปด master นะครับ ไป นะให้ฟังเสียงผมดีกว่าเสียงเกมไม่ต้องฟังนะ ก็เอาเพลงประกอบสักนิดนึงกันแล้วกัน ก็วันนี้จะไม่ตี stage พิเศษนะเหมือนเดิมนะ ก็ stage พิเศษมันไม่ง่ายไม่ยากอะไรนะ
ตาไปกันนะ
ก็ stage พิเศษก็ ต้องข่มหัวประวิวหนึ่งรอบมันถึงจะได้นะเพราะวิวซ่าเกมมิ่งนะก็เขาทำนั่งทำหน้าบูดนะ โอ้นั่งทำหน้าบูดอะ ปากนี่แตกมาเลยทำร้ายโทรศัพท์จนแตกนะทุย ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น เขาไม่กล้าทำแบบนั้นหรอก อืมชิมน้ำกัน อืม ช่วย หมาเด็ก เอาเลยครับเพื่อนผมกันรายการสกิท TV เหมือนเดิมเลยนะฮะก็วันนี้ จะมาเล่นเกม LINE Rangers วันนี้จะมารีวิวตัวอันพงเซที่เขารีวิวกันไปหมดแล้ว ผมจะมารีวิว เพื่อนที่ผมได้มาทั้งหมดครับแล้วก็แมงวันมาเลย <coughs> แมงวันเกาะมือนะเมื่อกี้ เฮ้ยเมื่อไหร่มันจะกดเข้าได้วะเนี่ยขอตัดคลิปเหมือนเดิมนะครับ เออมาแล้วครับก็กลับมาต่อกันเลยครับ อ่านี่คือเพื่อนมามารีวิวเพื่อนนะเจ็ดร้อยเอ้ยไม่ใช่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดกว่าคนนะเพื่อน ก็เป็น U ปน S ปน M นะ เพื่อน เป็น U ปน S นะ ก็บางคนก็เลเวลสองบางคนก็ แต่งตั้งเป็น จี เอ็ม นะที่แท้มันมาหลอกเรานะอย่าเชื่อมัน คนนี้เลเวลเก้าสิบหกเก็บ
ในสวน
ผมนี่อึ้งเลย มาครับก็ผมก็ไปดูนะเนี่ยเพื่อนผมเพื่อนที่อยู่ประจำนะว่าบ้านเก่ง นายบุ๊กบิ๊กนะ เนี่ยกูคนเดียวเสียวทั้งซอยครับโอ้โหชื่อจะมันจะเสียวจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ นี่ ได้นะคนนี้ก็โหดอยู่นะ เนี่ยคลิปนี้ยิ่งโหดใหญ่เลยนะฮะ โอ้ลิปปิ้นดำนี่ไม่รู้นะก็ผมไม่ได้ใช้นะ ก็ยังเชิญเพื่อนมาได้เหมือนเดิม อีกนิดเดียวผมก็จะได้อะไรนะได้เพชรแล้วนะก็จะมาสุ่มกาชาให้ดูกันนะ นอกจากนี้ก็การสุ่มกาชาดีที่สุดแล้วนะก็ใครอยากสุ่มก็ ติดต่อผมได้นะคะ กาชาปอง ผมขอทีมก่อนแป๊บ แหมทีมนี้ไม่โหดเลย
ไล่หาสองพันไหน
ทีมนี้มันตีดันดันดันกากาก็ได้นะครับ
อยากรอ
จัดไปทีมสองชุดใหญ่ไฟกระพริบ จัดไปชุดใหญ่เลยครับ
แหละสองพัน
สองพันเจ็ดร้อย
ผมจะ
เก้าไหน
ผมจะไม่ใช้ลิซ่านะครับแต่ผม
เขานี่มันตำแรงว่ะ แต่ว่า
ก็ผมไม่รู้นะว่าพิงกี้ผมมีลูคัสเต็มทีมเลยฮะอ๋อไม่เข้าใจลูคัสเอาไว้ตีด่านแรกตีด่าน stage หลักของผมนะ เพราะว่าด่าน stage หลักผมจะไม่ให้ จี เอ็ม เห็นนะ ก็ถ้า จี เอ็ม เห็น จี เอ็ม จะอึ้งนะ ไม่ได้จูดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ก็ไม่ skip แล้วนะ ตอนนี้ผมจะไม่ skip นะครับ G จี เอ็ม นี้ยังทำอะไรผมไม่ได้เลยครับแน่ กวนกวน เดี๋ยว ผู้พัฒนาเกมครับทำไมคุณผมขอพูดหน่อยครับได้ไหม ทำไมคุณถึง โชว์อะโชว์อย่างนั้นอะเป็น จี เอ็ม แล้วมันดีเหรอฮะฮะ โอ้ ในอันตัวเดียวเนี่ยฮะ ตัวมาใหม่เนี่ยอันเนี่ยฮะ ขอระบายลมหน่อยเถอะแม่งเน็ตก็ไม่ค่อยได้เลยแปดดาวนี่ได้มากี่ตัวเอง แม่ ตบหันสวัสดีเลย จี เอ็ม อะไรกันแน่เนี่ยฮะ เป็น จี เอ็ม เหรอครับ โหดเลยฮะโอ้เล่น อะไรเจ้ามึงนอนเล่นอะไรฮะ นั่นนั่นนั่นโอ้เมื่อกี้ผมไม่ได้ว่าใครนะ จี เอ็ม น่ะ นิสัยดีมาก จี เอ็ม นี่ จี เอ็ม นี่ไงยังไปเลยเลยนะ จี เอ็ม นี่มันโหดจริงๆหรือเปล่าหรือว่าเขาจู้เฮา ก็ส สคริปต์นะ กลับมาต่อกันเลยครับ ที่บอกว่า จี เอ็ม เมื่อกี้เพราะว่าไม่เคยให้แมงโหดทุกคนเลยนะฮะ
ยอก หูเน่หูเน่เอ๊ะเอ๊ะ
ก็
แล้วก็ไม่โหดเลยครับตอนนี้ผม
ทำไมถึงไม่ให้แมงโหด
เมื่อกี้จานโหด
คุณผมจะบอกเลยว่า จี เอ็ม นี้ ทำไมเขาถึง เอามาโชว์ล่ะครับ จี เอ็ม ทำไมคุณเล่นโชว์ครับ เป็น จี เอ็ม ไม่ใช่ว่าโหดทุกอย่างนะเฮ้ย จี เอ็มนะไม่ใช่
นะเว้ย
จี เอ็ม นะไม่ใช่คน ขอแสดงความแหลกด้วยนะครับมันแหลกจริงๆนะ โอ้ดีนะเกมไม่เด้งผมถ้าเด้งรู้สึกแหละ ก็มันแหลกนะก็ บางครั้งมันแหลกจนหัวเบิดเลยก็ได้นะ
เล่นนานนะ ของแหลก
ผมขอโคนนี่ทั้งตัวเถอะ
แล้วผมยังสร้างมาฮื้อแล้วครับเนาะ แมงนี่มาฮื้อ บอกมาสร้างมัน
นี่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 โอ้ ย แม่งผมแจ่มมากโอ้แจ่ม ผมไม่ได้ด่า จี เอ็ม นะเนี่ยแค่พูดเฉยๆ ว่าทำไม จี เอ็ม เขาไม่แจกเพชรนะ เขาเป็นไรล่ะครับ ให้ผู้เล่นมาเก็บเพชรกันเองนี่มันดีกันเลยครับบางด่านมันก็ยากไป เมื่อไหร่มันจะสิ้นสุดนะฮะ ด่านเนี่ยเล่นติ๊กๆมันก็คงเนยติ๊กๆสิ จี เอ็ม ครับคุณจะเพิ่มขนนกหาอะไรครับ ขนนกมันอยู่ดีๆฮะแล้ว
แหละยามใจของนกอันเดียว
ได้สองอัน โอ้มันแหลก จนได้ ก็มาพูดแค่นี้นะครับก็ เพราะว่า จี เอ็ม เขาก็ แบบนั้นนะ ไม่แจกของคนอื่น คราวนี้ผมจะเล่นเสียงเพลงเต็มแล้วนะ อืม ตี ที วี พี เขาพ่อไอ้น้อยกันเลยกัน ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ยบางด่านมันจะโหดไปหรือเปล่าเนี่ย
บางด่านมันก็กากไปแบบนั้นแหละ
โอ้
เลเวลเก้าสิบหกบดาผมหลัก
กบกบกบเสียงได้จีเอ็มจีเอ็มได้ยิน ที่ว่าผมเสียงเมื่อกี้ผมกลัว จี เอ็ม มาจะบล็อกไลน์ผม โอ้แม่มาโอ้โหโหดมากครับ โอ้โหอันบองเซผมนี่หยุดไม่ได้แล้วโอ้โห โหดจริงครับโอ้โห โอ้โหโหดสัตว์ครับโหดสัตว์รัสเซียครับโอ้โหปลาปิ้งเลยฮะ โอ้โหโหดสัตว์รัสเซียแล้วโอ้โหโหดสัตว์รัสเซียแล้วโอ้โหยิงนัดเดียวสลบครับ มันแหลกอีกแล้ว
ก็กากาเถอะ อ่ะไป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  โอ้โหหรือไม่โคตร แล้วนี่มันเก่านะคนในนี่ก็เออ ผมไม่ใช่
ตอนนี้เขาของคนใหม่แล้วนะ ก็ จะจบคลิปในการตี ที วี พี นะ ก็ ตี ที วี พี นะก็ นี่ ลาไปก่อนสวัสดีครับ อย่าลืมกด sub กด sub